มาครับผมมี Vios เลขไมล์40,000 อีก 1 คันนะครับ คือคันนี้เลยพี่ 1.5 ตัว NT นะครับ รถปี 2020 นะครับ เลขไมล์แค่ 44,000 เท่านั้น แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ 359,000 ตัว NT ปกตินะครับ ถ้าตามรุ่นจะได้ในส่วนของตัวล้อกระทะนะครับ แต่คันนี้ได้ล้อแม็กแล้วเรียบร้อยพี่ โดยรวมคันนี้ถือว่าโอเค ด้านในออปชั่นครบนะครับ ส่วนด้านหลังเนาะกันชนนะครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,000 เอง ผ่อนถูกมากนะครับ แถมได้เครื่อง 1.5 เนาะ ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปกำลังพอดี แถมได้ยางปีใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ปี 2024 ของ Firestone เป็นรถหน่วยงาน รถพวกนี้มันดียังไงครับ มันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะแน่นอน ใครที่ทำเกี่ยวกับอาชีพปล่อยรถเช่านะครับ ต้องการรถประมาณ 4 คัน 5 คัน 10 คันนะครับ ลองติดต่อมาได้นะ ผมยินดีร่วมทำธุรกิจดันธุรกิจให้พี่เติบโตได้ด้วยนะครับ สามารถติดต่อมาได้เนาะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ Vios มือ 2 คัดเกตนะครับ ช่องดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าไม่มีพลาดแน่นอนนะครับ มีแนะนำรถหลายรุ่นนะ Vios หลายรุ่นนะครับ มีแซมในส่วนของที่เป็น Eco Car ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Yaris City นะครับแจ๊สตัว GK นะครับ ราคาดีๆนะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 7,000 ประมาณนี้นะครับ ผ่อน 5,000 ก็มีนะผ่อน 4,000 ก็ยังมีเลยนะครับ ลองติดต่อมาสอบถามผมได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเนาะ ผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับ ทั่วประเทศจำป้ายทะเบียนไว้นะครับ ทะเบียน9หน้า9กล9004นะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย เมื่อวานผมก็ถ่ายตัวไมล์40,000ไปเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ไมล์40,000เหมือนกันนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 นะครับก็เป็น 1.5 ตัว NT นะครับ ราคา 359,000 นะครับ รถปี 2020 เลขไมล์40,000 นะครับ เลขไมล์40,000 เนาะ คันนี้ก็ถือว่าสวยเลย โคมไฟด้านหน้าครับ ใสมาก นะครับ แก็บระหว่างกันชนครับ ไม่มีอ้า นี่ครับ สันเหลี่ยมด้านข้างถือว่าสวยเนาะ และที่สำคัญในส่วนของสันเหลี่ยมฝากระโปรง นะครับ สีสวยแบบนี้เลย นี่เลยพี่ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ และที่สำคัญในส่วนของตัวแก็บระหว่างกันชนนะครับ นี่ครับสวยมากพี่ นี่ครับสันเหลี่ยมด้านข้างโอ้โหนะรอยลักยิ้มแทบไม่มีแถมคันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กของแท้จากทางโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนี่คือออปชั่นเพิ่มจากป้ายแดงเลยนะครับยางของ Firestone ปี 2024 นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะและที่สำคัญในส่วนของคันนี้ไม่มีในส่วนของกันสาดให้เดี๋ยวผมจัดการให้นะแล้วก็แถมในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยครับฟรี1ปีหรือใครอยากได้2ปีนะครับ 40,000 โลก็แถมให้ได้เหมือนกันนะทุกอย่างอยู่กับเงื่อนไข ในการซื้อขายทั้งหมดเนาะจัดการให้ได้นะครับและที่สำคัญโดยรวมคันนี้ถือว่าโอเคนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นะครับป้ายทะเบียนนะสวยๆนะครับจำง่ายด้วยนะหารถง่ายด้วยเนาะนะครับเดียวขับมอเตอร์ไซค์เนาะไม่ปลอดภัยนะ ขับรถใหญ่ปลอดภัยกว่านี่ครับแล้วก็ส่งลูกส่งเมียไปโรงเรียนไปทำงานนะครับไปจ่ายตลาดเนาะไปทำบุญยังได้เลยพี่ ขับต่างจังหวัดนี้บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนด้านในครับสะอาดสะอ้านเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะครับกว้างขวางใครบอกเขาเล็กไม่เล็กนะครับสำหรับ Vios เนาะผมสูง170นะครับเข่าเหลือหัวเหลือเลยนะครับผมพาไปดูฝากระโปรงด้านหลังกันว่าจะเป็นยังไง นะครับก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับรอยปีนฟุตบาทก็ไม่ค่อยมี นะครับก็ถือว่าดูแลมาดีอยู่นะครับ นี่ครับด้านในกว้างขวางพี่ นะครับกว้างขวางเลยนะครับ โครงสร้างนะครับสีสวยแบบนี้ นี่ครับไฟส่องสว่างด้านท้ายมีมาให้นะครับสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยนะ4ใบพี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ล้ออะไหล่นะครับชุดแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบนะครับซีลทางมะพร้าวเนาะเดิมๆนะครับเดิมจากโรงงานแน่นอนพี่คันนี้ ครับแล้วก็ตัวขายึดเนี่ยไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับเดิมๆนะหัวน็อตนี้สวยมากพี่ นะครับร่องการใช้งานนี่ครับ มีเห็นได้ชัดเนาะยางซิลิโคนนะครับร่องการใช้งานมีเนาะตรงนี้นะครับเดิมสีนี่เดิมนะครับไม่ได้ถอดไปทำสีแน่นอน นะครับนี้รถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยพี่ นะครับคุ้มๆเลยแหละ นะสีดูแลง่ายด้วยนะครับนะเป็นสี เขาเรียกบรอนซ์เงิน ครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับก็ ถ้าคนที่ไม่ค่อยดูแลรถนะครับปล่อยรถฝุ่นเกาะฝุ่นอะไรนะผมบอกเลยว่าก็ยังดูใหม่อยู่นะครับเพราะว่าสีเขาเป็นสีสบายตา นะครับสำหรับคนอยากได้สีพื้นฐานเนาะคันนี้เลยพี่นะครับสีนี้ผมมีเยอะเลยแหละ นะครับด้านในกว้างขวางนะดูไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ นะครับด้านในเป็นยังไงขออนุญาตนะครับ ด้านในนะครับในส่วนของนี่ครับคอนโซลตรงประตูนะครับสีสวยแบบนี้ ครับพวกเม็ดอาร์คพวกยางนะไม่มีการเสื่อมสภาพนะครับรถเดิมรอบคันและที่สำคัญในส่วนของด้านในนะครับตัวเบาะนี้ก็ไม่ขาดไม่ยุบตัว นี่เลยพี่ นะครับ นี่นะขออนุญาตเข้าด้านในนะครับข้อดีของตัว Vios นะครับของ Toyota คือขนาดเป็นตัวโลนะครับมีในส่วนของกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยกันล้อฟรีมีมาให้ นะครับขออนุญาตแป๊บนึงเนาะ นี่ครับเลขไมล์แสดงที่ 44,894 กิโลเมตรนะครับผมว่าถือว่าเลขไมล์น้อยเลยแหละ นะครับเมื่อวานก็น้อยอีกวันนี้ก็มาน้อยอีกนะ นะครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น CD DVD เนาะสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ USB ได้นะครับแต่ใครอยากเชื่อมต่อบลูทูธนะครับมันจะมีในส่วนของ USB ที่รองรับในส่วนของบลูทูธได้ นะครับรองรับในส่วนของบลูทูธได้ นะครับ ประมาณไม่เกินพันนะครับลองซื้อมาใส่ได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ก็ได้นะใครมาซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้ว่ายี่ห้ออะไรดีๆนะครับแล้วก็สภาพหลังคาด้านบนถือว่าสวยเลยพี่นะครับไฟสว่างไสวนะรอยยันมหาอุดไม่ค่อยมี นะครับไม่ค่อยมีนะครับระบบ Airbag นะครับมีมาให้นะหน้าคู่นะครับ7ตำแหน่งเลยนะเขาให้มานะครับ ให้มาเยอะอยู่นะระบบความปลอดภัยก็จัดมาเต็มนะครับเป็นดิสหน้าดัมหลังเนาะระบบเบรกนะครับเดี๋ยวรายละเอียดห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ Dual VVT-i นะครับ4สูบ16 วาล์วแล้วเรียบร้อยขนาดเครื่อง 1.2 1.5 ลิตรนะครับขออภัยเนาะ 1.5 ลิตร 108 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับน้ำมันสันดาปล้วนอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ประหยัดแน่นอนนะครับโคตรประหยัดเลยแหละนะขนาดเครื่อง 1.5 นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเนาะวันที่ 2 เดือน 9 นะครับก็เอาไปใช้งานยาวๆนะครับระบบน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าก็ไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เหมือนกัน นะครับนี่เลย นี่ครับ นะ นี่ครับน็อตเดิมๆนะครับตัวกิ๊บตัวอะไรอยู่ครบเนาะแล้วก็การ mark การอะไรจากโรงงานนะครับอยู่ครบ นะครับอันนี้คือซุ้มโช้คเนาะนะครับสวยๆแบบนี้นะครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆพี่อยู่ในสภาพดีการเดินเครื่องปกติไดสตาร์ทครับเขียนยันทองแดง นี่พี่ นะครับเขม่าของแปรงถ่านไม่ค่อยมีนะใครดูรถไม่เป็นนะมาหาผมได้นะครับหัวน็อตนี่สวยนะครับบอกเลยว่าสภาพเกือบร้อยนะ นะครับสุดท้ายนี้ครับก่อนลาจากกันเนาะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับก็จะได้ไม่ต้องพลาด รถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้ผมแมนเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ